ประปา ทุ่งนามานากับพี่สะใภ้ ถ้าบ่คีบมันบ่ออกเลยเนาะ ไว้ล้างมือ ล้างหน้า ซูนได้ไหม
ใช่สิ หายไปเลย
ปิดน้ำ ขึ้นเถียง เถียงนา คันบ่ค้าขายของ แกงหน่อไม้ใส่ถุง สินอน เอาผ้าห่มมาห่มพร้อม เดี๋ยวจะค่อยออกมารอบใหม่ แล้วแต่ประหัดเป็นว่า สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มานาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนั้นเพิ่นไถยังบ่แล้ว ฝนมันตก ฝนตกแฮงหลาย สองคัน ลูกกับพ่อ เดี๋ยวจะให้ไปดู พาไปดู ย่างตามคันนาเด้ ตกคันนาเด้ ถ่ายคลิป ที่นารัศมี อันนี้ที่นาพี่ชายไถแล้วแหละ อันนี้มาที่นารัศมี ทั้งหมด 12 ไร่ แบ่งเป็นสระเป็นหยังกับประมาณเหลืออยู่ 11 ไร่นี่แหละ ทางเทิงพู้นมันมีสระพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง อันนี้นาคนข้างเคียง ภาพมันเต้นมันหยังก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อย่าง นาคนข้างเคียง รถไถนา ไถนา อัตโนมือ อัตโนมัติ อันที่ไถแล้วนาพี่ชาย นารัศมี กำลังไถอยู่ สองคันพ่อลูก ญาติกันนี่แหละ เจ้าของรถไถก็ได้ อันนี้ลูกชายเพิ่น ไมโล ชีวิตชาวนาเริ่มต้น ป้า มีนกมีกาพร้อม สำรวจนากันเด้อพี่น้องเด้อ ตกคันนาตายซะ มองแต่กล้อง ชีวิตชาวนากำลังเริ่มต้น เพิ่นว่า อันนี้ให้เขาเจ้าเช่า 2 ปี เบิ่งคันนานะพี่น้อง สิตกคันนาตายกับบัดนี้แหละ มาเผาได้นี่ จ้างเขาเผากะ 600 ลงจากคันนาก่อนพี่น้อง <laughs> ตกคันนาตาย อันนี้พอ หาแว่นก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องใส่แว่น หมาก็มักเห่าแต่แท้ใด มันบ่เคยเห็นคนงามมานาบ่ มักเห่าขนาด มักเห่าขนาดแล้วมึงนี่เนาะ จับไปส่งท่าแร่เด้อมึงเด้อ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ย่างมานานี่ก็เมื่อยเมื่อยเด้ ทางพุ้นกะไถ เสียงนกเสียงกา สิตกคันนาแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าท่วมหัว ให้เขาเซา บ่ได้แปนคือของพี่ชายเด้อ พี่ชายเพิ่นเฮ็ดเอง แปนแปนไหม เบิ่งนกนี่ นกบินว่อน มันกินหยังวะ กินแมลงบ่ในรถไถ ไถนา หมุน หมุนไวตาลายก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ต้นยูคา ไมโล เดิน ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ มาชมทุ่งนาเด้อพี่น้อง มาชมทุ่งนา เบิ่งพี่สะใภ้ มาส่งเพิ่น แล้วก็สิเมือ เฮ็ดแกงหน่อไม้ขาย ยังอยู่เหลือสี่ถุง สิได้ขายของ แล้วจั่งออกมาใหม่ เพิ่นเผาขยะ เผาตอไม้ ประชุมเพลิงไม้ เถียงเลยสะ อันนี้มรดกของพ่อ แบ่งให้ลูกสามคน มีน้องสาว มีพี่ชาย มีรัศมี ประชุมเพลิง มันสิไหม้อยู่บ่เนาะ ฝนมันตก ขนาดของหนูฝนบ่ตกมันยังบ่อยากไหม้ ได้ไปฮุบเอาอันขี้เฟืองมาใส่เด้
เฟืองโค่นหนึ่งหั่นนี่
บ่ มือประชุมเพลิง <laughs> มือเผา คนดังบ่ ดังไฟบ่ ดังไฟกองใหญ่ คนดัง ดังไฟกองใหญ่
เก็บไว้งานเลย
บ่เก็บมันก็ปักมือปักตีนแล้วเนาะ
ว่ายังสิขายอีกบ่ปีหน้าหาแต่มือว่ะ
เออ เว้าให้อยู่บ่
ว่าใส่ตะเมอตะเมอก็ไปนั่นแหละ เออ เขาบ่ขายอีดอก
มันสิใหญ่ทันพอสิขายอยู่บ่ปีหน้าก็ได้
ขายแล้วก็เฮ็ดไอ้นี่แหละ บ่เก็บบ่ทอนนี่
ขายคู่ปีบ่ ไม้น้อยๆ เขาก็เอาบ่
โอ้ บ่เอาแล้ว เพิ่นรำคาญนะ เก็บง่าไม้นี่ ขายได้ ขายได้เงินแล้วมัน
เขาบ่ได้เก็บให้ได
ก็มางมนี่แหละ เออ เราได้เงินแล้วก็โก้เลย เจ้าก็มางมเก็บที่เลย
แต่ยังว่า
เขาขายอีกบ่วะ
อันนั้นของเจ้าบ่ทางผู้
เออ
คือบ่ขายสาไว้กินเห็ด
เอาไว้ใส่ไม้ใส่ตอกนี่แหละ
อย่าสุเว้าได้ว่าปวกบ่กินไม้ยูคาหา
ไผว่ามันบ่กิน
กินได้ อันหนูเห็นของน้าเจ้ยน้าจอ อันที่เรามุงกระเทิบมาหามันกิน อย่าว่าว่ามันบ่กิน
แม่นไผว่าบ่มันบ่กิน
เพิ่นว่า เบิ่งบักม่วง สวนผู้ใดประหัดอันนี้ เบิ่งบักม่วงกับเจ้ายามนี้
จะอันนั้นไพฑูรย์ โอ้ ไพฑูรย์
บ่ได้อึดบ่ได้อยากบักม่วงทางใดก็มี อันนี้สวนกับเจ้าบักม่วง อันนี้สงสัยเป็นบักม่วงแก้ว ดกดกพี่น้องเบิ่ง ดกดกสวนกับเจ้า นี่แหละ รัศมีอยากเฮ็ดแบบนี้แหละ แต่มันสิมีเงินเฮ็ดคือเขาบ่ มาเบิ่งถนนทาง มื้อนั้นวัดสนามก็แบบนี้แหละ <laughs> เพิ่นถมดินใหม่ ประหารหนูเมือก่อนได้ แล้วจั่งมาใหม่ สิเอาหยัง น้ำแข็งบ่ กระติกบ่
น้ำแข็งใส่กระติกมา
กระติกใส่กระติกใหญ่มันสิใส่ได้บ่
ใส่เอาเนี่ย เจอยู่นะฮะ กระติกเขียวค่ะ
กระติกหนูค่ะมันใหญ่นี่แหละ จักสิเฮ็ดจั่งใดเอามา
เจอยู่ในตู้ไปรษณีย์หั่น ตัวเขียวค่ะ มาตั้งล่างไว้เลยแหละ มันหั่น เออ เอามาแล้ว
เออ พุ้นแหละ
ซื้อน้ำแข็ง 5 บาท มีบ่เงินค่ะ
มี 5 บาทเป็นเพียงบ่มี
แล้วเราไปถือมา
บ่แล้ว ยังเมือฮอดก็ยังบ่ทันได้มา เมือขายแกงหน่อไม้มันหมดซะก่อนแหละ
เออ
พุ้นแหละใกล้สิกินข้าวเที่ยง พุ้นแหละสิมากินข้าวเที่ยงนำ พาเพิ่นมาส่ง ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถิ่มไว้ปากทาง มีหวายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาชมสวนชมทุ่ง อันนี้สวนกะเจ้า เบิ่งกันให้ตาแฉะไปเลย เนี่ย ภาพนะก็ขออภัยพี่น้อง ถนนซื้อได้นี่พี่น้อง พากันลงทุนซื้อ แบ่งนาเจ้าของแน่ ซื้อแน่ ซื้อทั้งพุ้นทั้งพี้แน่ สองฟาก แล้วบัดนี้ ซื้อแล้วกะถมดินแหละ มันลุบ ฝนพอตกบาดนี้ มามื้อนั้นได้จิ้มออก ถ่ายคลิปเลยแหละ มันฝนตก มะม่วงแก้วดากเหลือง ตูดเหลือง กะญาติกันนี่แหละเพิ่นขายอันนี้ค่ะ นี่ไง เพื่อนบ้าน นาเพื่อนบ้าน นาเพื่อนบ้าน สระเพิ่น ผักขะเม็ก อ่ะ มาเห่า สิเมือแล้วก็ยังเห่าเนาะ คักได้เพิ่นอยากเห่านี่ก็ได้ นี่แหละ นารัศมี 4 ไร่พี่น้อง ต้นหมากหว้าตรงขึ้นไป 4 ไร่กะจะเฮ็ดอันปลูกต้นไม้ต้นตอกนะพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่มีทุนหลายเนาะ คันมีทุนก็อยากเฮ็ดคือกับเจ้านี่แหละ จุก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  หมุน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  ทางได้ย่างเอา ย่างไปขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ทางนอก พี่น้องกันนี่แหละ ทางนี้ เป็นนาลูกพี่ลูกน้อง ปู่ย่าตายายพุ้นละพี่น้อง ดูถนนสิ ดูถนนสิ เพิ่นว่า มื้อนั้นเขาเจ้าก็มาสูบปลา บัว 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 งามๆ ไหม อันนี้บัว บัวอันกินหมาก มันงาม เพิ่นสูบปลา พี่ชายก็ได้มาสูบกับเพิ่นเด้อพี่น้องกัน ญาติกัน นี่สวนเขาเจ้า เขาเจ้าซื้อของพี่น้องนั่นแหละ เป็นญาติพี่น้องกัน เบิ่งถนนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เบิ่งถนนสิ รัศมีสิให้เบิ่งถนน แล้วกะสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลกองทองไหลมา มื้อนี้พามาชมทุ่งนา มาส่งพี่สะใภ้แล้วก็จังสิมาใหม่ กะเจ้าสั่งแกงหน่อไม้ไว้ รัศมีเฮ็ดแกงหน่อไม้ขาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมทุกท่านค่ะ ชมบรรยากาศ สวัสดีค่ะ